อง
เฮ้ยหนูเจ็บอ่ะพี่ตุ๊ก
ดูดิ หายยัง
ถ่ายแล้ว
มันเป็นหนอง ดูดิ เห็นไหมนะหนองแตกโป๊ะเลยนะ น้ำหนองออกเลยน่ะ ที่หนูปวด หนูปวดหนอง อืม น้ำหนองแตกโป๊ะเลย แค่เขี่ย นิดนึงนะหนูนะ อือหือ
ว้าว
เฮ้ย
อือหือ อุ้ยทำไมรอบนี้ปล่อยให้เป็นหนองได้อ่ะ นิดนึงนะ แค่มาใกล้ๆลูกใกล้ๆอือหือ
โอ้ยหนูเจ็บอ่ะ
มันเป็นหนอง มันอุ้ม มันอุ้มหนอง มันเลยปวดหนู ดูดิ ดูดิ โอ้ย ดู ดู ดู
อืม
รอบนี้แบบที่สุดค่ะ โอ้ย มันเป็นหนอง เบาเลยไหม
อืมมันเจ็บอ่ะพี่ตุ๊กเนี่ย
มันเป็นหนองไงหนู มันเป็นหนองอยู่ข้างใน น้ำหนองที่ ที่หนูปวดหนู หนูบอกว่าหนูปวดเนี่ย เพราะมันเป็นหนองแล้ว โล่งไหม
อืม
น่ะ ไม่มีแล้ว แข็ง โอ้ย น้ำหนอง นิดนึง อือหือ นิดนึงนะหนูนะ ต้องเอาหนังออก มันอุ้ม มันอุ้มหนองไว้ไง ต้องเจาะที่มันอุ้มหนองไว้ ไม่งั้นมันก็จะไม่หายปวด น่ะ เบาเลยไหม
อืม อ๋อมันปวดหนองไม่ได้ปวดเล็บขบเหรอ
เล็บขบนั่นแหละ มันแทง มันแทงทำให้มันเป็นหนองไงหนู
แทงอะไรอ่ะพี่ตุ๊ก
แทงเนื้อหนูไง
อืม
ดูข้างนี้สิ ข้างนี้ก็ไม่เบา
นี่เลย
อือหือ โอ้ย ครีมก็จะหลุดมือ อืม ดู จี๊ดซาด เหลือหนังอีกเนี่ย
อืม
คือแบบเห็นแล้วแบบลุ้นเลยใช่ไหม ปกติไม่ได้ลุ้นอยู่ขนาดนี้ใช่ไหมหนู โอ้ย ดู หนัง โล่งเลย
อุ้ยบวมเลยอ่ะ
นี่มันยุบ ตอนแรกอะมันบวม เนี่ย หายแข็งแล้วเห็นไหม เมื่อกี้มันแข็งเป๊กมาเลย
มันจิ้มเนื้อหนูเหรอ
ใช่ มันจิ้มเนื้อ โล่งแล้วนะ
อืม
โอเคแล้วเนาะ โอเคลูก หนูปวดยังเนี่ยข้างเนี้ย
ไม่ปวดไม่ปวดพี่ตุ๊กไม่ปวด
อุ้ยทำไม ป๊าด ทำไมแน่นแท้ ไม่ปวดเหรอ ทำไมแน่นจัง นิดนึงนะ นิดนึงเด้อ นิดนึงเด้อ อือหือ ขนาดไม่ปวดนะเนี่ย อย่างแน่นค่ะ อย่างแน่นค่ะ ซีดเลยไหม โอ้ย ทั้งหนังทั้งเล็บเลยหนู โอ้ย ทั้งหนังทั้งเล็บเลย ยาวเลย โล่งไหม
อืมโล่งเลยพี่ตุ๊ก
โล่งไหม เออ ทั้งหนังทั้งเล็บเลย ขนาดว่าไม่ปวดนะ ดูดิ ทั้งหนังทั้งเล็บเลย อืม ซีดซาด ซีดซาด ลงแล้วนะ โอเค โอเคแล้วลูก